โอเค เกร็ดลับ สาม นาทีวันนี้นะครับ เราจะมาคุยว่า พี ซี คืออะไรนับผลงาน นับผลงานยังไง แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นยังไง เดี๋ยวพอผมส่งคลิปนี้ไปนะครับ ผมจะส่งไฟล์ที่จะเป็นแบบว่าตารางแบบนี้ไปให้ นี่ครับ ตารางแบบนี้ไปให้ ซึ่งเวลาเราขายสินค้าให้กับลูกค้า เราคิดค่าคอมมิชชั่นยังไง คิด พี ซี พี ซี คืออะไร พี ซี คือการนับผลงาน ซึ่งจะเอาไปทำในการได้โบนัสประจำไตรมาส หรือว่ามีกิจกรรมต่างๆ หนึ่งแสน พี ซี ของกลุ่มเราได้ได้หูฟัง หนึ่งล้าน พี ซี ได้ iPhone แบบที่ผมนำให้ แล้ว พี ซี อยู่ตรงไหน เอาแบบประกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดผมขายประกัน แปดสิบห้าทับยี่สิบห้า โดยพ่วงกับปลดล็อก สาม ล้าน ผมก็ดูครับในนี้ครับในตาราง เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ก็ดูตามตารางเลย ผมหา แปดสิบห้าทับยี่สิบห้า ชีวิตมั่นคง แปดสิบห้าทับยี่สิบห้า นะครับผม เขาบอกว่าจำนวนปีชำระของผมเป็น ยี่สิบห้า ปี ถูกต้องไหมครับ ปีที่หนึ่งได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปดูครับ ถ้าเบี้ย เก้าพัน บาท เราก็จะได้ค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพัน บาท ของค่ามิชชั่นของค่าคอมมิชชั่นของตัวนั้น แล้วการนับผลงานเห็นไหมครับ ปีที่หนึ่งนับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองก็ยังได้ครับ นับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราแยกตัวนะครับ เราต้องแยกตัวตัวหลักกับตัวเสริม ปลดล็อก สามล้านล่ะครับ ปลดล็อกอัลต้า ดูตรงคำว่าปลดล็อกอัลต้านะครับ อายุเขาก็จะมีไล่ตามอายุครับ ถ้าเกิดลูกค้าผมอายุประมาณ สามสิบห้า ปี เราก็ดูว่าอายุเริ่มเอาประกันภัย สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ปี ตรงนี้ครับ ปีที่หนึ่งได้ค่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เบี้ยสุขภาพ สามหมื่น แล้วก็ดูครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น ก็คือประมาณ หมื่นหนึ่ง เก้าพัน กว่า หมื่นหนึ่ง แล้วก็จะได้ประมาณเท่านั้นคือค่าคอมมิชชั่น เราเอาไปบวกกับตัวหลักครับ บวกกับตัวหลักประมาณ สามพัน ก็ได้ประมาณ หมื่นสองพัน ประมาณแบบนี้ ก็คือตารางนี้เราจะสามารถคำนวณอัตราค่าบำเหน็จหรือว่าค่าคอมมิชชั่นของเราได้ การนับผลงานเช่นกันครับ ตัวปลดล็อก สามล้าน ก็ยังนับผลงานอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ พี ซี กับค่าคอมมิชชั่น